สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 11 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วออกจากท่อส่งน้ำมันของแคนาดาที่อยู่ในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ 10 ปีคราบน้ำมันสร้างความเสียหายทั้งบนบกและก็ในคลองทำให้ต้องปิดท่อส่งน้ำมันกระทบการส่งน้ำมันดิบไปยังโรงกลั่นต่างๆในสหรัฐอเมริกาท่อส่งน้ำมันดิบคีสโตนได้แตกรั่วในรัฐแคนซัสในสัปดาห์นี้โดยยังไม่ทราบสาเหตุเป็นเหตุให้น้ำมันดิบมหาศาลเนี่ยครับจำนวน 14,000 บาร์เรลไหลออกมากลายเป็นเหตุให้น้ำมันดิบรั่วไหลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ 10 ปีของสหรัฐอเมริกาและเป็นเหตุน้ำมันรั่วครั้งใหญ่ครั้งที่ 3 ที่มีน้ำมันรั่วหลายหมื่นบาร์เรลและเกิดจากท่อส่งน้ำมันเนี่ยครับสายเดียวกันนี้นับตั้งแต่เริ่มเปิดใช้ในปี 2010 เป็นต้นมา คราบน้ำมันสีดำสร้างความเสียหายบนพื้นดินในรัฐแคนซัสของสหรัฐกลิ่นเหม็นรุนแรงน้ำมันยังคละคลุ้งไปทั่วเนี่ยครับหลังเกิดเหตุท่อส่งน้ำมันคีสโตนแตกรั่วในรัฐแคนซัสของสหรัฐทำให้น้ำมันดิบรั่วไหลออกมาจำนวนมหาศาลด้านบริษัท TC Energy ของแคนาดาเจ้าของท่อส่งน้ำมันคีสโตนที่เกิดเหตุนั้นก็ได้ปิดท่อแล้วนะครับจุดที่ได้รับผลกระทบจากคราบน้ำมันดิบนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของเกษตรกรและก็เป็นพื้นที่ชุมชน ท่อส่งน้ำมันเส้นนี้ส่งน้ำมันดิบวันละ 622,000 บาร์เรลไปป้อนแก่โรงกลั่นหลายแห่งในสหรัฐและส่งไปยังศูนย์ส่งออกน้ำมันดิบในสหรัฐด้วย เป็นเส้นเลือดหลักในการส่งน้ำมันดิบจากแคนาดาไปยังโรงกลั่นต่างๆในสหรัฐที่ตั้งอยู่ในแถบมิดเวสต์และชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกา นักวิเคราะห์ชี้ว่าการปิดท่อส่งน้ำมันนี้จะกระทบการกลั่นน้ำมันในเมืองคูซิงรัฐโอคลาโฮมาและศูนย์คลังน้ำมันดิบรวมไปถึงต้องตัดการส่งน้ำมันดิบไปยังศูนย์กลางโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในภาคกลางของสหรัฐและที่ชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกด้วยขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าทางบริษัท TC Energy ของแคนาดาเจ้าของท่อส่งน้ำมันที่เกิดเหตุกำลังประเมินว่าจะเริ่มส่งน้ำมันดิบผ่านท่อส่งน้ำมันที่เกิดเหตุได้ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2565 หรือไม่โดยจะเริ่มส่งน้ำมันในส่วนของท่อที่ส่งไปยังรัฐอิลลินอยส์ และในส่วนของท่อที่ส่งน้ำมันไปยังเมืองคูซิงในวันที่ 20 ธันวาคมนี้โดยทางบริษัทนั้นไม่มีการกล่าวถึงการแตกรั่วว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ อย่างไรก็ตามผู้ชำนาญการพิเศษด้านสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้สามารถส่งน้ำมันทางท่อไปได้ต่ออีกหลายวันท่ามกลางอากาศหนาวจัดอุณหภูมิใกล้ถึงจุดเยือกแข็งส่วนเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินได้เตรียมการพร้อมเพื่อที่จะเริ่มเก็บกวาดคราบน้ำมันดิบดังกล่าวเนี่ยครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้และอาจเลยไปถึงสัปดาห์หน้าส่วนสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมสหรัฐออกแถลงการยืนยันว่าน้ำมันที่รั่วดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อบ่อน้ำดื่มหรือว่าต่อสาธารณชนด้านเจ้าหน้าที่สอบสวนของรัฐบาลกลางสหรัฐเข้าไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุพยายามที่จะหาสาเหตุของการที่ท่อแตกในครั้งนี้ว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ครับ